ฟังแล้วเห็นใจเต๋าทีวีพูลเผยอีกมุมอั้มพัชราภาและไฮโซพกเลิกกัน จากกรณีประเด็นเดือดเรื่องราวระหว่างอั้มพัชราภาและแมท ภีรนีย์ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะจบลงแล้ว หลังทางแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการโทรเคลียร์ใจสามฝ่าย เป็นสายระหว่างแมทอั้มและเอศุภชัย โดยที่แมทเผยว่าวันนี้ทางพี่เอและพี่อั้มได้พ่วงสายเพื่อนของแมทมา เพื่อแสดงความขอโทษ ตัวแมทก็เข้าใจความเป็นไปและไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้น ได้ขอบคุณด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะล่าสุดประเด็นดังกล่าวหลังจบไปแล้ว เต๋าทีวีพูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระบุว่า พูดถึงเรื่องพี่เอก่อน พี่เอไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์ เป็นการแอบอัดคลิป เป็นการเหมือนว่าแม่โทรมาพูดคุย เป็นการแอบอัดเสียงพี่เอ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมพี่เอเขาด้วยนะคะ เราอย่าไปทัวร์ลงพี่เอเขา ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กรณีอย่างอ้ำอย่างเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเลิกไปกี่อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ แต่ความรู้สึกดีๆยังมีอยู่ ต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่ง มันไม่ได้ลืมกันง่ายๆ ภายในข้ามคืน คนเราเป็นแฟนกันมาห้าปี บางคนต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อลืมคนคนหนึ่งออกจากชีวิต บางคนรู้จักผู้ชายแค่ปีเดียว แต่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อลืม อย่างอ้ำรู้จักผู้ชายคนนี้มาตั้งห้าปี จะใช้เวลาแค่สามอาทิตย์ลืมคงไม่ได้ แล้วการบอกเลิกผู้หญิงผ่านทาง ไอ จี เราก็ต้องเห็นใจเขาด้วย เพราะเขาเป็นคนสวยเป็นเบอร์หนึ่ง อย่างน้องพกไปบอกเลิกกลาง ไอ จี เขาก็เสียใจเสียความรู้สึกแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของพี่มันไม่มีอะไร เป็นการเข้าใจผิดกันล้วนๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ